สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นรวยไม่เลิกนะคะ ซึ่งพี่ตีจะทำการเพาะชำแล้วปลูกไว้เนี่ยจะดีนะคะ
ถ้าใครมีนะคะ
เป็นต้นที่ให้โชคให้ลาภนะคะนำโชคนำลาภให้กับตัวเราแล้วก็ภายในแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้คือเขามีการ ขยาย นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้รวยไม่เลิกเนี่ย มีเยอะมากจริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ตีจะพาไปทำการขยายนะคะ แล้วก็เพาะปลูกด้วยนะคะ ด้วยวิธีแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายกระถางอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบลายเนาะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ถ้าเราจัดใส่กระถางตั้งไว้บริเวณบ้านนะคะ ซึ่งจะดูแบบทำให้ดูสวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ก็การขยายของเขาเนี่ยจะเป็นหัวนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำการดึงหัวของเขาเนี่ยไปลงในกระถางอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กระถาง เป็นลักษณะเป็นหัวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะพาไป ทำการขยาย รวยไม่เลิกอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มีเยอะมากเลย แล้วตอนนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนด้วยอะ ทำให้ดูแบบ เขาโดนฝน ได้น้ำอะไรเงี้ยค่ะ อย่างตรงเนี้ยสวยมากเลย นะคะ ค่ะ หลังจากที่พี่ตีพาไปดู ไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่ารวยไม่เลิกนะคะ พี่ตีได้เอาตัว พันธุ์ของเขาอะมาเพื่อที่จะมาลงกระถางนะคะ เป็นการปลูกขยายพันธุ์ที่แบบง่ายมากนะคะ ซึ่งพี่ตีได้พาไปดูว่า ไม้มงคลชนิดนี้ถ้าใครมีปลูกไว้นะคะ จะเป็น ความโชคดีนะคะ รวยไม่เลิกนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อนะคะ เป็นไม้มงคลที่แบบเหมาะกับใครที่แบบ อยากจะมีไว้ดูแลนะคะ ไว้ปลูกนะคะ ตั้งไว้ในบ้าน ไว้เป็นไม้ประดับอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะให้ความโชคดีกับตัวเรา แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ มันเป็นความเชื่อนะคะ ถ้าใครแบบมีไว้ก็ดีนะคะ ไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็พี่ตีจะทำการขยายพันธุ์นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะ พี่ตีได้พาไปดูว่า ตัวต้นไม้มงคล ชนิดนี้นะคะเขา มีการแบบเติบโตแบบแน่นหนามากในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะฤดูฝนเนี่ยเขาได้รับน้ำได้รับความชุ่มชื้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะพี่ตีก็เลย จะทำการขยายแล้วก็ลงกระถางให้ดูนะคะซึ่งเป็นการปลูกที่แบบง่ายมากนะคะไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะซึ่งวัสดุที่พี่ตีได้เตรียมไว้นะคะ1ก็จะเป็นตัว ต้นพันธุ์นะคะของ
ไม้มงคลชนิดนี้
ค่ะก็ สิ่งที่พี่ตีมีนะคะสำคัญเลยนะคะก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะซึ่งเป็นไม้มงคลที่พี่ตีจะทำการเพาะให้ดูนะคะลักษณะต้นของเขานะคะก่อนหน้านั้นพี่ตีให้ดูแล้วนะคะเขาก็จะมีหัว คล้ายหัวกระเทียมเลยค่ะ นะคะ ก็คือเขาก็จะมีรากพร้อมเลยที่จะขยายแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะซึ่งมันเป็นการเพาะที่แบบง่ายมากนะคะซึ่งพี่ตีได้เตรียม สองก็คือได้เตรียมกระถางไว้นะคะอันนี้คือเป็นกระถางเก่านะคะซึ่งพี่ตีได้มีดินอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มดินปรุงของตัวเองเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะมันเป็นการง่ายมากเลยนะคะ ดินปรุงพี่ตีก็เคยพาไปดูในคลิปอยู่แล้วนะคะว่าพิสูจน์ของพี่ตีจะทำยังไงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแกบดำนะคะแล้วก็จะเป็นพวกปุ๋ยมูลขี้วัวมูลไส้เดือนแล้วก็ดินตามพื้นทั่วไปเนี่ยค่ะที่เรามีอยู่แล้วนะคะเป็นการเพาะแบบบ้านๆแล้วก็แบบง่ายมากเลยนะคะค่ะก็พี่ตีจะทำการวันนี้ จะปลูกอยู่2กระถางเนาะจะมีกระถางเล็กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะขยายไว้นะคะถ้าเขามีการงอกเยอะแล้วนะคะพี่ตีก็จะเอาเขาแยกขยายลงกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ จริงเรื่องของการเจริญเติบโตเขาเนี่ยเร็วมากนะคะเพราะว่าโดยช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นการง่ายเลยการดูแลรักษาก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะก็แค่รดน้ำเขาเช้าเย็นนะคะไม่ต้องให้มีความชื้นมากนะคะเขาไม่ต้องการแดดมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการปลูกลงกระถางใหญ่ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพี่ตีก็จะทำการแบบ คลุกๆเขานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ดินเขาไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะคะแบบนี้ อย่างก่อนหน้านั้นนะพี่ตีให้ไปดูกระถางนะคะที่เขามีการแตก แตก แขนงออกเป็นแบบเป็นหัวหัวกระจายเต็มกระถางเลยอะนะคะ ตรงนั้นน่ะก็คือดินก็เป็นดินธรรมดาทั่วไปเลยไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ แต่ว่าสูตรของพี่ตีเนี่ยก็จะใช้ดินปรุงของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแบบ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ขยายลงกระถางอื่นๆนะคะ แผนพี่ตีก็กะว่าจะลงกระถางเล็กๆ เป็นกระถางที่แบบสวยๆนะคะ เอาไว้ตั้งประดับนะคะ ตามจุดที่บ้านของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ในโต๊ะที่ทำงานนะคะ ที่ตัวเองวางแผนไว้นะคะ ว่าไปวางไว้ก็จะให้ดูแบบความสดชื่นนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ ถ้าใครกำลังอยากจะปลูกนะคะ ก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการปลูกลงกระถางเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ ตัวหัวของเขาอะซึ่งมีรากอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นการง่ายมากเลยนะคะ พี่ตีก็จะปลูกลงตรงจุดตรงกลางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือกระถางแค่นี้ใช้หัวแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่นานประมาณไม่เกินเดือนเนี่ย เขาก็จะมีการแตกยอดแตกหน่อเล็กๆนะคะ โผล่ขึ้นมานะคะ ก็เขาก็จะลามให้เต็มกระถางนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เป็นการขยายเพาะ ต้นรวยไม่เลิก ซึ่งเป็นไม้มงคลนะคะ เนี่ยค่ะ
ซึ่งพี่ตี
ลองทำดูนะคะ
จะทำการลง
หัวไว้เลยนะคะ เนี่ยแค่นี้นะคะ แค่หัวเดียวก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ จริงๆแล้วกระถางเล็กแบบนี้นะคะ ถ้ายิ่งเป็นกระถางเป็นสีๆนะคะ ก็ จะดูน่ารักนะคะ นำไปตั้งเป็นไม้ประดับด้วยนะคะ บริเวณหน้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูน่ารักดี เพราะว่าดูใบแล้วเขาจะมีลายๆด้วย ดูสิคะ น่ารักดีนะคะ ค่ะ จริงๆพี่ตีได้เพิ่มอีกน่าจะได้ประมาณ2กระถางนะ เดี๋ยวต้องหากระถางมาทำเพิ่มก่อนนะคะ ก็ถ้าใคร กำลังเตรียมที่จะขยายเพาะนะคะ ต้นไม้มงคลรวยไม่เลิกนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย